ถ้าท่านใดที่รู้ตัวว่าโดนปักหมุดแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาให้หนูที่เพจได้เลยนะคะแล้วแจ้งหมายเลขบัญชีได้เลยนะคะหนูก็จะทำการแคปไว้เหมือนกันนะคะเพื่อเป็นหลักฐานนะคะเวลาโอนนะคะว่าเราได้แคปตรงกันไหมเนาะขออนุญาตสุ่มท่านแรกเลยนะคะ แคปเลยนะคะแคปเลยนะคะเห็นไหมเอ่ยลิงก์ไลน์ที่หนูปักหมุดคุณอังคณานะคะกะ สิกรนะคะคุณอังคณาท่านแรกนะคะแคปเลย ขออนุญาตแคปเหมือนกันนะคะ ไปต่อท่านต่อไปนะคะไปต่อท่านต่อไปเลย แคปเลยนะคะคนที่สองไปแล้วนะคะคุณ สุติการนะคะคนที่สองแคปเหมือนกันค่ะขออนุญาตแคปคนที่สองแคปแล้วกดเลข1ขึ้นมาได้เลยนะคะไปต่อคนที่สามนะคะพี่ๆท่านใดที่เข้ามาใหม่ตอนนี้กดแชร์ออกไปทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองขึ้นหัวผู้แชร์แล้วพิมพ์หมายเลขบัญชีขึ้นมาเพื่อลุ้นรับขวัญถุงได้เลยนะคะไปต่อท่านที่สองเลยนะคะ ไปต่อท่านที่สามเอาพูดผิดเอาออมสินหนึ่งมันร้ายนะคะเอาโอเคค่ะแคปเลยนะคะคนที่สามมาแล้วคนที่สามมาแล้วนะคะแคปเลยขึ้นหัวผู้แชร์ด้วยรับไปเลยรางวัลละ200 บาท ของขวัญปีใหม่นะคะเดี๋ยวจะหาอะไรมาให้เรื่อยๆนะคะพี่ๆเอาคนที่สามแคปเลยนะคะ แคปเลยนะคะแคปเลย ไปต่อคนที่สี่นะคะคนที่สี่นะคะ ถ้ามีอยู่คนเดียวนี่ คนนี้แคปเลยนะคะภาษาอังกฤษอ่านไม่ได้คนที่สี่แคปเลยนะคะออมสินนะคะแคปเลยคนที่สี่นะคะขออนุญาตแคปเหมือนกันนะคะ คนที่สี่แล้วเนาะนับสี่ใช่ปะ คนที่ห้า ขึ้นหัวผู้แชร์ไหมนี่ โดนใคร คนที่ห้าแคปค่ะ คุณปุ๋ยแคปค่ะ คนที่ห้าแคปเลยนะคะคุณปุ๋ยคนที่หกไปค่ะ คนที่หกคุณนุชค่ะแคปเลยนะคะ คนที่หกแคปเลยนะคะ โอเคออกมาใหม่ออกมาใหม่ เข้าใหม่ ให้เวลาพิมพ์ค่ะพิมพ์ขึ้นมาเลย ได้กี่คนแล้วไปขออนุญาตไปนับก่อนนะคะ ทำอยู่คนเดียวงงอยู่คนเดียว1 2 3 4 1 2 3 4 5เพิ่งได้5คนเองพี่ๆเหลืออีก5คนสุดท้ายพิมพ์หมายเลขบัญชีขึ้นมาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะส่งให้ อีก5คนสุดท้าย ใครที่ได้แคปตัวเองแล้วส่งเข้ามาที่เพจได้เลยนะคะส่งหลักฐานเข้ามาที่เพจได้เลย โทรศัพท์หนูกับมันอยากค้างจากน้อย สัญญาณวันนี้เป็นอะไรเนาะ อันนี้คือสัญญาณใครวะ ขอไว้ในนี่
ลุยหรือเปล่า
สุดๆเลยวะ
ไปบ่
ได้ไหม สุดค่ะสัญญาณ <laughs> บ้งค่ะบ้งหนึ่ง บ้งแล้วหนึ่งอะ ไปต่อคนที่ห้าเนาะคนที่หกขอโทษค่ะ คนที่หกแคปค่ะ คนที่หกแคปเลยนะคะเห็นไหมเอ่ยเห็น ที่หนูปักหมุดไหม แคปเลยนะคะคนที่หกขออนุญาตแคปค่ะ ไปต่อคนที่เจ็ด คนเดิม รอคนใหม่ขึ้นมานะคะ คนที่เจ็ดค่ะแคปเลย แคปค่ะจะได้เป็นหลักฐาน คนที่แปดนะคะ อันนี้ได้ยัง ขึ้นหัวผู้แชร์ไหมเอ่ย คนที่แปดแคปเลยค่ะ ถ้าโดน ถ้าสุ่มแล้วโดนสองรอบขอให้คนถัดไปนะคะ แคปเลยนะคะ คนที่เก้าแคปเลย แคปค่ะแคปเหมือนกันแคปให้ตรงกันนะ คนสุดท้ายบ้านรวยบ้านรวยนะคะคนสุดท้ายบ้านรวยคนสุดท้ายบ้านรวยมากนะคะพี่ๆสุ่มโดนใครคนนั้นรับไปเลย ครบถ้วนค่ะ10ท่านแล้วเดี๋ยวหนูขออนุญาตนับให้ดูเลย10คนจริงหรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10คนพอดีค่ะ2 4 6 8 10 10คนแล้วนะคะครบแล้วนะคะ10ท่านเอ๋ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบถ้วนดีแล้วนะคะพี่ๆ10ท่าน โอเคนะคะสำหรับวันนี้ใครที่ได้ยินดีด้วยนะคะขอหัวใจรัวๆให้กับผู้โชคดีทั้ง10ท่านด้วยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ขอหัวใจรัวๆให้กับ ขอหัวใจรัวๆให้กับผู้โชคดีในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ สัญญาณหนูยังไม่หลุดนะยังโอเคอยู่นะ ใครบอกว่าสัญญาณหนูหลุด <laughs> ขอหัวใจรัวๆให้กับผู้โชคดีทั้ง10ท่านด้วยนะคะพี่ๆใครที่ได้ยินดีด้วยนะคะใครที่ได้ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวมีมาให้อีกเรื่อยๆนะคะกดติดตามไว้เลยใครที่ได้ใครที่โดนหนูปักหมุดนะคะแคปตัวเองแล้วส่งเข้ามาที่กล่องข้อความเพจแล้วทิ้งหมายเลขบัญชีขึ้นมาได้เลยนะคะทิ้งหมายเลขบัญชีตัวเองไว้เลยเวลาที่หนู ไลฟ์สดจบเดี๋ยวหนูจะทำการโอนให้ด้วยตัวเองนะคะเดี๋ยวหนูไปอ่านด้วยตัวเองเราจะได้คุยกันก็คราวนี้แหละ สำหรับวันนี้ขออนุญาตฝาก แนวทางให้อีกหนึ่งรอบ ขออนุญาตฝากแนวทางให้อีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวจะแบ่งปันเลขคำนวณให้อีกหนึ่งรอบใครที่เข้ามาใหม่นะคะจะได้รับแนวทางเพิ่มเติมขอบินเต็มอีกรอบเห็นไหมมีคนขอจริงด้วย ไม่ได้เลยค่ะกดติดตามไว้เดี๋ยวหนูมีมาให้อีก บินเต็มนะคะบินเต็มรัฐบาลไทยแล้วก็ออมสินนะคะ รัฐบาลไทยรูด2รูด8รูด2รูด8นะคะรัฐบาลไทย กล้องมันไม่ค่อยชัดเนาะ ได้มั้ง เจาะ20 25 28 80 84และ86ตัดเล่นรวย2 4 3นะคะตัดเล่นรวย2 4 3นะคะอันนี้เลขฝันนะคะใครที่ชอบตามบินนี้ให้ตั้งแต่วันที่26นะคะพี่ๆอันนี้คือตัวเดิมนะที่หนูฝันวันก่อน598พี่ๆชอบตามได้เลยนะคะ อันนี้คือบินเลขฝันนะคะตัดเล่นเอานะคะ598เนาะ598ตัดเล่นเอานะคะอันนี้เลขทูบนะคะไอเฮีย เลขทูบ อัดหนักไปเลยที่14เหลือแค่2ตัวก็เอาไปเลย2ตัวนะคะพี่เลขทูบจริงๆจุดได้414นะคะเลขทูบจริงๆจุดได้414นะคะ ได้414นะคะเลขทูบได้414นะคะเลขทูบพี่ๆจุดได้414นะคะบินเต็มประมาณนี้สำหรับท่านใดที่ไม่ทันแนวทางจริงๆเนาะ รับแนวทางอีกหนึ่งรอบที่หน้าเพจได้เลยเดี๋ยวหนูจะปักที่เสียงโชคให้พร้อมกับบินเต็ม บินทูบปักติดกับที่เสียงโชคสำนักนำโชคบินเต็มก็ติดเหมือนกันนะคะพี่ๆ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจขอบพระคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ขอ